แจ็คหม่าจากเด็กยากจนธรรมดาธรรมดา และก็ล้มเหลวหลายครั้งในช่วงของวัยเด็กและวัยรุ่น กลับกลายมาเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แจ็คหม่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น ในคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับ แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ ของอาลีบาบากรุ๊ปประสบความสำเร็จจากหลายปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้เขากลายเป็นนักธุรกิจระดับโลก นี่คือปัจจัยที่นำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ ปัจจัยประการแรก เขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์และมีความคิดสร้างสรรค์ แจ็คหม่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตในเชิงธุรกิจ เขาเห็นศักยภาพของอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ยุคแรก และมองว่าอีคอมเมิร์ซจะเปลี่ยนแปลงโลกการค้าได้ แม้ว่าช่วงเวลาที่เขาเริ่มต้นทำอาลีบาบา หลายคนจะไม่เชื่อในแนวคิดนี้ ปัจจัยประการที่สอง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว แม้ว่าแจ็คหม่าจะเผชิญกับความล้มเหลวหลายครั้งในช่วงชีวิตของเขาก็ตาม เช่นถูกปฏิเสธงานหลายที่ หรือการไม่สามารถหานักลงทุนที่เชื่อมั่นในไอเดียของเขาได้ แต่เขายังมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เขายึดมั่นในแนวทางของเขาและปรับตัวตามสถานการณ์ ปัจจัยความสำเร็จข้อที่สาม ก็คือความเป็นผู้นำที่ไม่เหมือนใคร แจ็คหม่ามีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงาน เขามักจะกล่าวถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม และการสร้างองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยทำให้อาลีบาบาเติบโตได้อย่างมั่นคง ปัจจัยประการที่สี่ ก็คือการเรียนรู้จากความล้มเหลว แจ็คหม่าเชื่อมั่นว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ตลอดชีวิตของเขา เขาประสบความล้มเหลวหลายครั้งหลายคราว แต่เขาเรียนรู้จากมันทุกครั้ง และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองและองค์กรของเขาอยู่ตลอดเวลา ปัจจัยประการที่ห้า ก็คือการให้ความสำคัญกับลูกค้า แจ็คหม่าเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้ามากกว่านักลงทุนหรือคู่แข่ง โดยเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่าลูกค้าเป็นที่หนึ่ง พนักงานเป็นที่สอง และผู้ถือหุ้นเป็นที่สาม นโยบายนี้ทำให้อาลีบาบาสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการและเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยประการที่หก คือความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีและนวัตกรรม อาลีบาบาเป็นบริษัทที่เติบโตจากการนำเทคโนโลยีมาใช้สร้างแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อธุรกิจและผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เช่น เอ ไอ Cloud Computing และ Big Data ทำให้อาลีบาบากลายเป็นผู้นำด้าน อีคอมเมิร์ซและเทคโนโลยีระดับโลกได้ ข้อที่เจ็ด ทัศนคติเชิงบวกและความมุ่งมั่นในการให้ความสำคัญกับสังคม แจ็คหม่ามีทัศนคติที่มองโลกในแง่บวกเสมอ และเขายังเน้นเรื่องการคืนกำไรสู่สังคมผ่านโครงการช่วยเหลือทางด้านการศึกษาและการพัฒนาที่ยั่งยืน ปัจจัยประการที่แปด ก็คือเครือข่ายที่แข็งแกร่ง แจ็คหม่ามีความสามารถในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางธุรกิจที่แข็งแกร่งทั้งในจีนและทั่วโลก ความสัมพันธ์ทางธุรกิจและการใช้ประโยชน์จากพันธมิตรเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยทำให้อาลีบาบาเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แจ็คหม่าประสบความสำเร็จด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น และความสามารถในการปรับตัว การสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และการให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นแกนหลักในแนวทางการบริหารธุรกิจของเขา ซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ มากที่สุดในโลก และนี่ก็คือ แปด ปัจจัยที่ทำให้แจ็คหม่าเปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลกใบนี้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังประกอบธุรกิจอยู่ เชื่อว่า แปด ข้อที่แจ็คหม่าใช้ น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้มากทีเดียวนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์